เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสร้างและทำนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนา ขออานิสงส์นี้จงย้อนกลับมาสู่ครอบครัวของข้าพเจ้า ให้มีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองและร่มเย็นถาวรในพระพุทธศาสนา ตราบถึงซึ่งฝั่งพระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าเถิด อานิสงส์ของการถวายอิฐมั่นคง อานิสงส์ของการถวายปูน ชีวิตของการถวายทราย
ครับตอนนี้เราได้อยู่ที่วัดท่าไม้
ชีวิตจะได้มีสุขภาพร่ำรวยมีเงินทองไหล
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
มั่งมีด้วยกองเงินกองทองเหมือนดั่งกองทราย อานิสงส์ของการถวายอุปกรณ์ก่อสร้าง จะได้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่ วิหาร ตอนนี้กำลังได้ขึ้นสู่ ข้างบนอุโบสถนะครับ กดแล้วปึ๊บ